ปนาวราวันนะคะ ได้จัดโครงการรณรงค์คัดแยกขยะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในวันที่ เจ็ด มกราคม ณ วัดสุตตาราม บ้านชาติ ตำบลโนนธาตุ อำเภอหนองสองห้องนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ จากท่านสันกัมปนาวราวัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุของเรานะคะ มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ รณรงค์รณรงค์คัดแยกขยะนะคะ ทอดผ้าป่าขยะกองบุญค้ำคูณศาสนานะคะ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญหัวหน้าสำนักปลัดคุณลำไยประดิษฐ์นะคะ ได้กล่าว รายงานถึงวัตถุประสงค์การดำเนินการโครงการในวันนี้ค่ะ เรียนเชิญนะคะ
กราบเรียนท่านสันกัมปนาวราวัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านรองนายก ท่านทองม้วนเกียรตินอก ท่านประธานสภา ท่าน มานิตสารผล ท่านกำนันตำบลคึมโนนธาตุ ท่านกำนันชาวพิรมกิจ คณะท่านท้องถิ่นอำเภอหนองสองห้อง ท่านผู้อำนวยการจรัญทวัฒน์วงศา และคณะครูโรงเรียนบ้านชาติหนองเหล็ก คณะอาจารย์จากศูนย์การศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัย คณะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกหมู่บ้านค่ะ ดิฉันนางลำไยประดิษฐ์ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ขอกราบขอบพระคุณท่านสันกัมปนาวราวัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิด โครงการรณรงค์การคัดแยกขยะ หรือทอดผ้าป่าขยะกองบุญค้ำคูณศาสนา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ปัจจุบันปัญหาการกำจัดขยะเป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆประเทศ แม้แต่ในประเทศไทยเองก็กำลังเผชิญกับปัญหาการกำจัดขยะที่นับวันจะมีปัญหาเพิ่มมากมาย และยังไม่สามารถหาทางออกที่ดีได้ ด้วยการแก้ปัญหาด้านขยะให้ได้อย่างยั่งยืน ต้องแก้ที่จุดเริ่มต้นด้วยหลัก สาม อาร์ ซึ่งเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้เกิดในตัวบุคคลให้ได้ เมื่อทุกคนมีจิตสำนึกที่ดี มีความรู้ เกิดความเข้าใจในการปฏิบัติ ก็จะเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระดับบุคคล เชื่อมโยงเป็นกลุ่ม ก่อให้เกิดเป็นพลังแห่งความร่วมมือร่วมใจ ในการนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ดีได้ในที่สุด การกำจัดขยะมูลฝอยให้มีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นจะต้องมีการจัดการที่เป็นระบบและกระบวนการนับตั้งแต่การลดปริมาณขยะจากต้นทาง โดยอาศัยความร่วมมือจากประชาชนในฐานะเป็นผู้ผลิตหรือผู้ทิ้งขยะมูลฝอย ตลอดจนการนำขยะไปกำจัด ต้องมีวิธีการที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อันจะส่งผลต่อการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น ดังนั้นการสร้างจิตสำนึกในการบริหารจัดการขยะให้แก่ชุมชนด้วยหลัก สาม อาร์ หรือการสร้างกระแสการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพิ่มพลังชุมชน ด้วยหลักรีไซเคิล ซึ่งเป็นหนึ่งใน สาม อาร์ Reuse Reduce Recycle โดยการทอดผ้าป่ากองบุญค้ำคูณศาสนา ด้วยขยะรีไซเคิลเป็นพลังบุญ นิยมหนุนประชาชนให้เป็นสายสื่อสายสัมพันธ์ของคนในชุมชน ได้มีกิจกรรมร่วมกันทางศาสนา ปลูกจิตสำนึกให้รู้จักการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ด้านขยะ พร้อมกันนี้ยังสอดคล้องกับการดำเนินการกองทุนธนาคารขยะของแต่ละหมู่บ้านในตำบลโนนธาตุ อีกทั้งเพื่อดำเนินการให้สอดคล้องภายใต้กรอบกิจภารกิจตามแผนการพัฒนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประเด็นยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านสันกัปปนาวลาวัน ได้กล่าวเปิดโครงการรณรงค์คัดแยกขยะ หรือทอดผ้าป่าขยะกองบุญ
ครับ ตามสบายเลยนะ เรียนท่านกำนันตำบลโนนธาตุคุณเสาพิรมกิจ ท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรท่านผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและท่านรองนายกและท่านเลขานายก ท่านประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุทุกหมู่บ้านครับท่านรองปลัดรักษาการปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุท่านผู้อำนวยการกองต่างๆหัวหน้าสำนักปลัดบุคลากร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออบต.โนนธาตุ ตัวแทนท้องถิ่นอำเภอหนองสองห้อง กับ หัวหน้าศูนย์กศน ตำบลโนนธาตุ ท่านผอ.ประมวลนาเขียวอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนชาติหนองเหล็ก ท่านครูอาจารย์ พ่อแม่พี่น้อง ที่มาร่วมกิจกรรมขยะกองบุญค้ำคูณศาสนา และน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคน ครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน เปิดโครงการรณรงค์คัดแยกขยะ ทอดผ้าป่า ขยะกองบุญค้ำคูณศาสนาประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในครั้งนี้ จากการกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่า ปัญหาขยะไม่ใช่ปัญหา ระดับชุมชน หมู่บ้านจังหวัดหรือประเทศ แต่เป็นปัญหาระดับระดับโลก ที่ทุกคนทุกฝ่าย ต่างตระหนักและเห็นความสำคัญที่จะเป็นปัญหา ใหญ่ในอนาคตข้างหน้า และพยายามหาวิธีแนวทางตลอดจนมาตรการ ดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหาขยะ เหมือนที่ผู้กล่าวรายงาน มาแล้วข้างต้น เหมือนดังเช่น จังหวัดขอนแก่นเราก็มีแนวทางปฏิบัติ งานด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอย ของชุมชนตามนโยบายจังหวัดสะอาด ที่เน้นให้ จัดทำ สาม อาร์ คือ การลดปริมาณขยะ Reduce Reduct การใช้ซ้ำ Reuse การแปรรูปใช้ใหม่คือ Recycle โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ก็ได้ถือแนวทางนี้ในการจัดการขยะในชุมชน การบริหารงานตามนโยบายของผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุจะเห็นได้ว่า เห็นความสำคัญกับ ประชาชนในทุกระดับที่จะพัฒนาในทุกด้าน ตั้งแต่ด้าน โครงสร้างพื้นฐาน จนกระทั่ง เรื่องเศรษฐกิจในครัวเรือน ความเป็นอยู่ของประชาชน รวมถึงสิ่งแวดล้อมในชุมชน นับเป็นโอกาสที่ดี องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุจัดโครงการและดำเนินการในวันนี้ กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินการในครั้งนี้จะดำเนินการไปด้วยดีและแก้ไขปัญหาหรือหรือลดปริมาณขยะที่ย่อยสลาย ยากในชุมชนของเรา ส่งผลในสิ่งแวดส่งผลให้สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ชุมชนสวยงามน่าอยู่อาศัย อีกทั้งประชาชนมีโอกาส ได้สร้างกุศลโดยไม่ได้จ่ายเงินหรือทรัพย์สินแต่ได้ทำบุญด้วยขยะรีไซเคิล ครับบัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดโครงการรณรงค์คัดแยกขยะทอดผ้าป่ากองบุญขยะกองบุญค้ำคูณศาสนา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ ท่านทองม้วนเกียรตินอกรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะคะ ท่านจำรัดชัยภักดีเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ท่านเฉาพิรมกิจกำนันตำบลโนนธาตุนะคะ ท่านมานิสารผลประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะคะ แล้วก็ ที่ก็ท่านผอ.ประมวลนาเขียวนะคะที่อยู่ข้างหน้าก็คือต้องกราบขอบพระคุณด้วย แล้วก็ท่านวนิดานาเจริญผอ.รพสตโนนแต้นะคะ ค่ะแล้วก็ ท่านปิ่นอนงอรุณรัตน์นะคะอีกท่านหนึ่งนะคะที่ให้การสนับสนุน งานของอบต.มาตลอดนะคะ คือผู้ใหญ่หมู่ที่หนึ่งนะคะก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ท่านสมชายสูตรนอกนะคะ ท่านพุทธาสายแววผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามท่านทองพูนอะไรนะคะ ปุ้งปูนนะคะ
ทองผล
ทองผลนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ท่านดารุณีอุทัยประดิษฐ์นะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ ท่านสุนทรสาเกตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้านะคะ ท่านอนุชาบุญเหลือผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก นะคะ ท่านกำนันเชาพิรมกิจก็กำนันตำบลโนนธาตุนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดป้ายแดงนะคะท่านอะไรนะคะ
สาคร
ท่านสาครอันทเกตนะคะป้ายแดงรูปหล่อนะคะหมู่ที่เก้าก็ท่านชรินกระจงทองนะคะหมู่ที่สิบก็คือท่านประเสริฐเกียรตินอกนะคะ หมู่ที่สิบเอ็ดท่านทองม้วนแก้วนอกนะคะอ๋ออำนวยแก้วนอกนะคะขอกราบอภัยด้วยค่ะเปลี่ยนชื่อให้ซะเลยขอขออภัยท่านทองม้วนด้วยนะคะ ค่ะ
คะแนนด้วยเนาะก็เมื่อกี้ไม่ได้กล่าวเอ่ยชื่อท่านผอ.วนิดาเนาะ กล่าวใช่ไหม แม่นว่าไม่ หลงแล้วทีนี่ เจ้าของไม่ได้ยินไหม
แล้วก็มี
อศักดิ์ไม่มาเนาะ
อาจารย์จาก ก็คือโซนนี้จะเป็นผอ.วนิดาค่ะ ก็จะมีอ่าผอ.กศนนะคะอ่าท่านอภิญญา ประเสริฐศิลป์นะคะ คนบ้านเรานะคะ แล้วก็คุณครู ทางโรงเรียนบ้านชาติหนองเหล็กนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ผิดตกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะปีนี้ก็จะ เริ่มแก่แล้วคะจำชื่ออะไรก็ไม่ได้นะคะ ลำดับต่อไปก็คือ เราก็คงจะ แห่ นะคะ ส่วนในส่วนของกรรมการก็ให้รางวัลได้ไม่ใช่สิ ให้คะแนนนะคะ ให้คะแนนได้เลย ต่อจากนี้ไปเราก็จะแห่กองผ้าป่านะคะ ก็เราก็มิวสิกไปด้วยกันนะคะ แห่กองผ้าป่านะคะ อ่ะพรปวีดำเนินการยังไงอ่ะแจ้งได้เลย ค่ะ ก็เพื่อนจะแห่แต่ต้นผ้าป่า แต่กองขยะก็จะอยู่ตรงนี้ ก็แห่ด้วย ค่ะ ก็แห่เลยก็อ่ะมิวสิกค่ะ ท่านผู้ช่วยอุ๊ย เครื่องไฟบนเสียงดี ค่ะ
เจ้าขายขนมคือเก่าปะ